สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสร หนูขาว เลขที่ 6 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ทำโครงงานเรื่องการทำขนมบราวนี่สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ อุปสรรคในการทำงานนะคะ ที่บ้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ไปทำที่ร้านอินเทอร์เน็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสจิรา เนียมชูชื่น เลขที่ 11 อยู่มัธยมศึกษาปีที่6/1 ค่ะ ทำโครงงานเกี่ยวกับการทำขนมบราวนี่สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 อุปสรรคในการทำโครงงานนะคะ คือขาดความบกพร่องในการเช็คงานค่ะทำให้ต้องแก้ไขงานหลายครั้งค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ คือการตรวจให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนให้ดีค่ะ งานจะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปฏิมาดวงทอง เลขที่ 13 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 ทำโครงงานเรื่องสื่อการสอนวิชาการงานอาชีพ เรื่องการทำขนมบราวนี่สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัญหาที่พบบ่อย คือบ้านอยู่ในเขตชนบททำให้ไฟดับบ่อย สัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี และติดต่อพบตัวคุณครูด้านเนื้อหาได้ยากค่ะ วิธีการแก้ไขของหนูนะคะ ก็คือ เวลาแก้ไขงานหรือปรับแต่งโครงงานจะทำครั้งละมาก ๆ และติดต่อพบคุณครูก่อนที่จะเอาเอกสารไปยื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ